เรื่องนี้ครับรัฐบาลมีการเปิดช่องทางส่งออกปลาหิมะเพิ่มตลาดรับซื้อปลาหิมะไทยครับโดยทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบแล้วก็อนุมัติให้อธิบดีกรมประมงหรือผู้ที่อธิบดีมอบหมายเนี่ยเป็นผู้ลงนามในเอกสารและส่งให้คณะกรรมาธิการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรมีชีวิตทางทะเลของมหาสมุทรแอนตาร์กติกนะครับโดยหนังสือนะครับฉบับนี้นะครับเป็นหนังสือที่ขอความร่วมมือให้ไทยเนี่ยพิจารณาเข้าร่วมเป็นประเทศที่ไม่ใช่สมาชิกแต่ให้ความเข้าร่วมนะครับร่วมมือผ่านการยื่นหนังสือแสดงความจำจำนงในการให้ความร่วมมือตามมาตรการอนุรักษ์
อืม
สิบ ขีดศูนย์ห้า หรือว่า Conservative Measure สิบ ขีดศูนย์ห้า กำหนดให้จัดทำใบรับรองการจับสัตว์น้ำสำหรับปลาหิมะ และการบันทึกข้อมูลการนำเข้าและส่งออกปลาหิมะหรือว่า Toothfish นะครับ
ครับ
ในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับของทาง ซี ซี เอ เอ็ม แอล อาร์ ครับเพื่อป้องกันยับยั้งและก็ขจัดการทำประมงปลาหิมะเขาเจาะจงนะว่าเป็นปลาหิมะที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานและก็ไร้การควบคุมนะครับหรือว่า
อืม
ไอ ยู ยู และสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปที่ปลาหิมะได้ครับในส่วนของมาตรการในการอนุรักษ์ สิบ ขีดศูนย์ห้า นี้นะครับให้ความสำคัญกับการแก้ไข ไอ ยู ยู สำหรับปลาหิมะอาทิให้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประสานงานตรวจสอบย้อนกลับเพื่อการออกใบรับรองการจัดสัตว์น้ำให้ระบุที่มาของปลาหิมะ
ครับ
รวมไปถึงตรวจสอบว่าการประมงเป็นไปตามมาตรการอนุรักษ์และในการนำเข้าส่งออกและการนำเข้าเพื่อการส่งออกต้องแนบเอกสารส่งออกปลาหิมะและเอกสารนำเข้าเพื่อการส่งออกรวมทั้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรครับต้องตรวจสอบเอกสารว่าตรงหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ครับรัฐบาลมั่นใจว่าการจะเข้าร่วมเป็นโอกาสนะครับให้ผู้ประกอบการแปรรูปสินค้าปลาหิมะของไทยเนี่ยส่งออกไปยังประเทศสมาชิกของ ซี ซี เอ เอ็ม แอล อาร์ ทั้ง ยี่สิบหก ประเทศได้และจะส่งเสริมภาพลักษณ์ครับศักยภาพด้านการประมงของไทยให้กับประเทศคู่ค้าที่เป็นประเทศที่มีการประมงเนี่ยนะครับ
อืม
ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเศรษฐกิจของไทยมากขึ้นทั้งนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมนั้นนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมรองรับการเข้าร่วมลงนามไว้แล้วด้วย